นี้ผมเจอกันอีกเช่นเคย eFootball 2025 นะครับผม วันนี้นิโคลัส แจ็คสันของเราก็มาแล้วนะครับผม ยังไม่เล่นสักแมตช์นะครับวันนี้ มาดูครับเป็น Goal Poacher เหมือนเดิมนะครับผม ที่รีวิวไปคลิปที่แล้วนะครับ เพราะมันตัวเดียวกันนะครับ เรตติ้งเป็น 99 นะครับผม เกมรุก 88 ball control 82 dribbling 85 ครับจบสกอร์ 90 นะครับผม speed 92 speed ต้น 92 kicking power 87 stamina 82 นะครับผม แล้วก็ boost เป็น sticky sticker นะครับผม striker สติกเกอร์เหี้ยอะไร อันนี้ก็เป็น skill ของแจ็คสันนะครับผม โอเคผมเราไปดูในเกมดีกว่านะว่าแจ็คสันร่างนี้ผมจะยิงโหดยิงดุหรือเปล่านะ มาครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่เกมแล้วนะครับผม โอ้โหโคตรเสียดายเลยครับ แมตช์เมื่อกี้ครับผม ลืมอัดคลิป โอ้โหเหี้ยเอ้ย แจ็คสันอุตส่าห์ยิง 2 ลูกครับผมแหมผมลืมอัดคลิปไปนะครับ เสียดายจริงครับ แต่ไม่เป็นไรครับ รอถ่ายใหม่ อุปาเมกาโน มาที่มาร์ควินยอส ซาเน่ โอเดกา มาร์ควินยอส ที่ซาเน่ โอ้แล้วโอเดกาตามบอลคืนครับ มาร์ควินยอส มาที่ซาเน่เปิดบอลเข้ามาโอ้โหไม่ได้ครับ สุภโชคเคลียร์ไว้แจ็คสัน ไม่ถึงเจ้าครับ ฟาน ปาติกเวล่า ฟันฟัด ปัดเข้ามาแฮร์รี่เคน เคลียร์ไปก่อนครับ <coughs> โอ้ย ซาเน่ เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย position เกมอะไรไงเนี่ยทำไมมึงครองบอลไหววะ เขาน่าจะเล่นเป็น position เกมนะผมดูจาก การเล่นของเขาแล้วนะครับผม นะครับ โรดิโก้ โอ้แจ็คสัน โอ้ no แจ็คสันโอ้ no ซาเน่ เปิดไปไหน เราอะ เฮ้อ โอ้โหไม่ได้ครับ เตโอยาวไปแล้วครับ โอเฟลิกมึงจะพลิกอะไรนะขนาดนั้นเอาแล้วได้เฉย เปิดอะไรของผม เปิดใจ โอ้แล้วซาลิบามึงเคลียร์อย่างงี้โคตรสวยโคตรสวยโคตรเท่ยัดเข้ทำได้ไง เอ้ยอะไรของกูเดี๋ยวลงเลยครับลงเลยครับที่ขึ้นไลน์ ลงด่วนลงด่วน ฟันฟัด ซาลีบา เตโอ ยาวนะครับเฟลิก ดิโต้ดิโต้ดิโต้ โอ้จะไปวัด speed กับมาคินยอสไม่ได้ครับ เดี๋ยวว่าเฟลิก ไม่ค่อยฟิตว่ะ มันหัวตั้งนะแต่ผมว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะเดี๋ยวเอาเป้ลงมาเนี่ย ครึ่งหลังแล้วกันครึ่งหลังแล้วเราเอาเอ็มบัปเป้ลงมานะ ราฟาเอลฟานฟาสเปิดมาซาลีบาเคลียร์ได้ครับ แจ็คสัน โอ้แล้ว บนชุลมุนอยู่หน้าประตูครับแล้ว โรดิโก้มาแล้วครับ speed 150 ซีซีครับ จังหวะนี้ สี่สูบ สี่สูบเอา โอ้แล้วจ่ายไม่ทันครับ โรดิโก้ ซาเน่เจอซาลิบาครับ เอาเฮ้ยมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นแม่งปุ่มบัง โอ้แล้วโดนเลยครับ แฮร์รี่เคน <coughs> ครับแจ็คสัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้เราเล่นบอลรีบเกินไปนะเราต้องแก้ไขแล้ว ตั้งสติครับตั้งสติ ไม่สน ไม่สน โอ้ อะไรครับเนี่ย ครึ่งแรกเราเละเป็นหมานะครับผม ยิ่งหมาโดนชนนะ เละเป็นขี้เลย ว่าไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนแล้วนะ แจ็คสันยอมมันออกก็ไม่ได้อีก ใจจริงอยากเอาเป้เล่นกลางครับ แค่นี้แหละ แค่นี้เราก็ชิลแล้วนะครับผม เรามาทวงสกอร์เราคืนนะครับผมเลยแจ็คสันนะครับ เดี๋ยว อย่ามาแล้วครับ โชคิมิด โอ้คิมิด อุ้ยทำไมมึงไม่ตั้งมันไวๆวะ มึงจะรอไปดูรีเพย์ทำไมกูไม่อยากรู้ โอ้ คิมิดเปิดโมงครับลูกนี้แจ็คสัน โอ้มาที่อุดว่าวครับจักรยานอากาศโซ่ขาดซะแล้ว ซาเน่มาแล้วซาเน่ ซาเน่ speed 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 มา speed มาครับซาเน่ speed มาแล้วฟันดูฟาสไม่ได้ครับเคลียร์ได้ครับผมเคลียร์ได้อยู่ แม็กไกวครับ เคลียร์ไปโอเดกาด โรดิโก้ โรดิโก้โอ้โห นี่ทำไมมันไม่เล่นไหววะ สงสัยยิง เฮ้ย แจ็คสันอยู่ไหน เอาแล้วโหม่งเข้าประตูตัวเองครับ โอ้โหเลยจะเชื่อใช่เหรอวะ เหมือนโหม่งเข้าประตูตัวเองครับผม โอ้ครับโอ้โอโกแล้วผม ครับแจ็คสันรอ ถ่วงสกอร์ครับผม ส่วนเรามาตามสกอร์คืนได้แล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้โหม่งเองนะ ไปนี่ครับไปหลบหลังเขาแล้วเขาโหม่งเข้าประตูตัวเองครับงึดแหง โอ้ยอัลฟองโซเดวิสว่ะ เฮ้ยลืมดูตัวจีส ฟันฟัส นี่แม็กไกวเสียไปครับ เคลียร์ไปครับคิมมิด เป้ มาแล้วเตโอ เคลียร์ไปครับ อเมริกาโน่ แล้วโหม่งคืนหลังนะผม เตเก้นเจ็บขาไม่ใช่เหรอวะ เตโอ เอ็มไปแล้วเป๊ะเป๊ะ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เอาแล้ว speed ไม่ทันอีกแล้วอ่ะไอ้พวกนี้มัน speed ช้างวะ บาลิวิเอล่า แจ็คสันโอ้โหไม่ได้ครับ ครับสถานการณ์ 3-2 3-2 แจ็คสันยิงโอ้โห อย่าเพิ่งโอ้ไม่ได้ครับเป้ แจ็คสันแม่งยิงไม่เข้าอ่ะเฮ้ยงงมาก เขาใจอะไรกันเนี่ยเมามาแล้วนักเตะกู เฮ้ มากินยอด ไวเอล่าแล้ว บอลมาโจชัวชิมิด โรดิโก้ โอ้โหปาดมาคืนไม่ได้ครับ ฟันฟัส ดีเคนไลครับ ซาเน่ ซาเน่จับบอลแล้วโอเดกัด ไปครับบอลสวนครับเอ็มเป้โอ้โหมึงเจออุปาเมกาโน่มึงไปไม่เป็นเหรอ โอ้ทดสองครับ ได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า โอ้ไม่ได้วะ โอ้โหจบสมอจบด้วยสกอร์1-1นะผม แหมก็ยังดีกว่าแพ้นะผม แจ็คสันก็ เกมที่แล้วแม่งฟอร์มโคตรดีนะผมเกมนี้ผมอะไรเป็นขี้เลยครับ แจ็คสัน แต่ให้ผมว่าผมชอบนะผมชอบแจ็คสันครับชอบอะไรคอนเทนต์นะผม คลิปผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรขอคิดคอนเทนต์ก่อนเหมือนเดิมนะครับ